ช่วงดนสยามสี่ทิศ
ไอ้ พี่เป็นอะไร
ขับรถไปเที่ยว
เหรอ
พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์พี่จะไปเที่ยวพี่จะขับรถนิสสันไปเที่ยว
ระหว่างขับรถกับใกล้บ้านนี่เป็นเส้นบางๆสำหรับพี่เลยนะ
ใช่
<laughs> เออ
แหมมีรถแล้วได้ตังค์ใครจะไม่อยากมี
นะครับ เออ
แต่ไม่เกี่ยวกับรถคันแรกนะคะขออภัยค่ะอันนี้เป็นเรื่องของการประกวด
ถูกต้องนะครับผมอย่างที่ทราบกัน
แต่งรถสำหรับเนาะสำหรับคนที่เขามีใจรักรถ
ถูกต้องนิสสันนะครับเปิดเวทีให้กับมาร์ชและอาเมล่านะครับผม
โย
ในการประกวดนะครับนิสสัน Eco Contest นั่นเอง
อ้าว
นิสสันมาร์ชและอาเมล่านี่เลยรูปทรงเป็นอย่างนี้นะฮะ
น่ารัก น่ารัก
ภายใต้คอนเซปต์นะครับ Eco Car แต่งง่ายที่ได้สไตล์คุณ นะครับผมขอเชิญแฟนๆนิสสันทุกคนนะครับผมหรือผู้ร่วมสนใจนะครับผมไปร่วมงานกันนะฮะ ได้เลยนะครับผม
เขาจัดเป็น3ประเภทเนาะใครที่มีรถนิสสันอยู่แล้วนะคะก็ประกวดได้เลยสำหรับ2รุ่นนี้นะคะประเภทที่1ก็คือ
<coughs> ใช่ครับ
March Sporty
ครับผมซึ่งจะประกวดทั้งภายนอกและภายในจะแต่งสปอยเลอร์ ติดสติ๊กเกอร์
เปลี่ยนเบาะอะไรยังไงก็แล้วแต่
ติดฟิล์มเปลี่ยนเบาะข้างในติดลำโพงอะไรแล้วแต่คุณครับ
ประเภทที่2 นะคะ
ประเภทที่ 2ครับผม March Creative March Creative นะฮะจะให้แต่งเฉพาะข้างนอกอย่างเดียว
เยอะ โอ้
นะฮะเป็นสติ๊กเกอร์หรือฟิล์มเท่านั้นนะครับ
ครับผม ประเภทที่3
นั่นคือ Almera Smart
ว้าว
นะฮะซึ่งอันนี้เป็นประเภทที่สามารถแต่งอันนี้เป็น Creative อยู่นะฮะตัว
จ้ะ
March Almera Smart เนี่ยนะฮะจะแต่งได้ทั้งภายในและภายนอกเลย
เต็มรูปแบบเลย
ทั้งฟิล์มทั้งสติ๊กเกอร์และทั้งสปอยเลอร์หรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะก็ใครที่มีอเมร่าอยู่นะคะแล้วก็มัชอยู่นะคะก็แต่งได้เลยเพราะว่าผู้ชนะเนี่ยได้เงินรางวัลถึง
นะครับ 200,000 มูลค่า
อ๋อ
200,000
โอ้แล้วเอาเป็นเงินป่ะ
อันนี้ยังไม่รู้ประเภทแต่มูลค่าทั้งหมดเนี่ย200,000
ทั้งเงินและของรางวัล อ๋อ
ยังไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าภายในงานเนี่ยแต่งเป็นแบบ โตเกียว street นะครับผม
ญี่ปุ่นน่ะดิ
ทั้งข้างในเนี่ยจะมีร้านค้าและกิจกรรมมากมายที่เป็นแนวแบบ Japanese
ก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่า
สุโคย
ทั่วทุกภาคนะคะใครที่ขับมาร์ชอยู่นะคะ
นะครับผม เริ่มภาคเหนือก่อนเลยนะครับใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว17
ครับ
สิงหาคมนี้ที่ลาน Arena Hall Big C Super Center สี่แยกดอนจันทร์จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะภาค
นะครับ ภาคอีสานต่อมานะครับตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะฮะ31 สิงหาคมนี้ที่ลานกิจกรรมหน้าห้างเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดอุดรธานี
โอเคภาคใต้ล่ะน้อง
7 กันยาครับที่ลานกิจกรรมข้างห้างโรบินสันจังหวัดตรัง
ค่ะและภาคกลางและกรุงเทพปริมณฑลนะคะก็วันที่14กันยานะคะลานจอด
ลาน
กิจกรรมจะบอกลานจอดรถลานกิจกรรมหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์
ลาน นะครับผม
โอ้ยดูแบงค์ดิ
โอ้โหผู้ชนะเลิศนะครับเขาจะจ่ายเป็นเงินดอลใช่ไหม
ไม่ใช่
เป็นเงินบาทนะครับ
เงินสดเหรอ
ผู้ชนะเลิศเนี่ยจะได้รับโล่ รางวัลนะครับพร้อมเงินสดและได้ไปดูงานต่างประเทศเยี่ยมชมงานโตเกียวออโต้ซาลอน
ณประเทศญี่ปุ่น
ณประเทศญี่ปุ่นนะครับผม
มูลค่ามากกว่าด้วย
มากกว่า 200,000 บาท
Yeah
นะฮะใครสนใจร่วมเข้าประกวดนะครับติดต่อสอบถามได้ที่นี่เลยนะครับอีเมลเรากำลังมานะฮะเตรียมตัวจด
ปริดปริดปริด
นี่เลย Nissan Eco Decoration 2013 @gmail.com หรือว่าทางไปรษณีย์นะครับได้ที่เช็คได้เลยนะครับที่ www.nissan.co.th นะครับ
ค่ะ
หรือสอบถามได้ที่เบอร์หมายเลข 0821681313 นะครับหมดเขตรับใบสมัครและภาพถ่ายในวันที่
โอ้ยเบอร์จำง่ายอ่ะ
7 สิงหาคมนี้ ที่นานแล้วนะครับผม
เบอร์จำง่ายเนาะ
จำง่ายมาก 1313 เนาะ
อะไร1313อ่ะ
เลขท้ายไง 0821681313 นะฮะ
โอเคตามนั้น
Eco Car แต่งง่ายเท่ได้สไตล์คุณนะครับไปร่วมงานกันเยอะๆเนาะ
ค่ะ
นะฮะเรื่องไงเนี่ยถ่ายรูปแท็กกันมาแล้วก็ส่งมาที่ไทยๆได้
ค่ะ
นะฮะเราก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับว่าแต่ละภาคเนี่ยเขามีทีเด็ดอะไรกัน
ค่ะ
นะครับ
อืม
นะจ๊ะ
ค่ะ เหนื่อยไหม
หิว
มันทำงานแบบว่าโอ้โหไม่คิดค่าตัว หรือเปล่า ล้อเล่น
<coughs> นะฮะพยาตกใจเลย
เต็มที่มากเลยโดยเฉพาะช่วงนี้รู้สึกแบบพูดแบบ
กระปี้กระเป๋านะฮะนิสสันนะฮะ
เออ ช่วงนี้แบบแน่น
แล้วก็ดีจริงๆประหยัดน้ำมัน
โอ้โหรถเล็กแน่นอน
อีโคคาร์
อีโก้นี่ก็ยิ่ง save เข้าไปใหญ่
สำหรับที่ไหนบอกว่าขับไม่ไกลขับใกล้ๆนะฮะแล้วรถติดด้วยนะฮะโอ้โหเหมาะสมมาก
อยากเอามาขับสักคัน พี่อยากเอามาขับสักคันหนึ่ง
ขอเลยสปอนเซอร์ดูอยู่
ขอค่ะ
ขอฟรี
ใครจะให้อ่ะ
<laughs> นี่เดี๋ยวขับเข้ามาจัดรายการเลย
ขอเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
ขับเข้ารายการ
ขอเป็นพรีเซนเตอร์
<laughs> ขอด้วยนะครับ <laughs> อ่ะ
ตรงๆเลย ล้อเล่